ขนม 5 บาท 10 บาทมาแล้วจ้า
มาแล้วค่ะ
โอ้ย
เรียกปุ๊บมาปั๊บ
โอ้โหแล้วว่าอยากได้ขนมอะไรกันล่ะคะ โปรโมชั่นเปิดร้านวันนี้นะคะ ซื้อขนมแถมเล่นสระว่ายน้ำ1 ชั่วโมง เฮ้ย
ขอบคุณมากนะคะคุณพี่
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ขายดิบขายดีขายดิบขายดีเอาไม่ใช่ ขายขนมขายขนม มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ร้านขนมหวาน5 บาท 10 บาท เปิดใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
โอ้ยกุ๊กกุ๊กอุ้ยเปิดร้านอะไรอ่ะ
อุ้ยมานั่งนี่มานั่งนี่เปิดร้าน car care ยางรถยนต์มั้ง
อุ้ย
ถามมาได้
ก็ถามเฉยๆไงจะให้เธออธิบายไง
ก็นี่ไงจ๊ะเปิดร้านขนมปุ๊กปิ๊กจุกจิก
จุกจิกก็พอแล้ว
เธอรู้ไหมช่วงเนี้ยมันหน้าร้อน ฉันน่ะก็เลยไม่ใช่จะแค่ขายขนมอย่างเดียวนะ ฉันน่ะจะขายขนมแล้วก็แถมให้เล่นสระว่ายน้ำฟรี1 ชั่วโมง
เหมือนแบบ feel ซื้อแบบของเข้าก่อนเข้าร้านอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่เลิศไหมล่ะนี่แล้วเธอจะซื้ออะไรลูกค้าคนแรก
เนี่ยฉันอยากกินอันนี้มากเลยเธอ
โอ้ยอันนี้เหรอ ขนมแท่งผลไม้อันยองฮาเซโย นี่นี่อร่อยมากเธอนี่ฉันเคยกินนะนี่รสสตรอเบอรี่อ่ะฉันให้ลองชิม นี่เป็นรสแบบว่าเมลอน
เปรี้ยวเปรี้ยว
เขาให้รุ่นอย่างนี้อร่อยมาก
อุ้ยถ้างั้นฉันขอซื้อ 5 บาทละกันเธอ
เดี๋ยวนะ 5 บาทอ่ะมันได้แค่ 2-3 แท่งจ้ะ
อุ้ยเธอก็ขายให้ฉันหน่อยฉันอุตส่าห์ไปคุยกับปุกออมสินมาเลยนะเนี่ย
อ๋องั้นก็ได้งั้นนะฉันจะขาย 5 บาทนะแต่ว่ามีข้อแม้เธอต้องมาช่วยฉันนั่งขาย
โอ้ยก็ได้ฉันอยากกินขนม
หรอกโอเคอ่ะงั้นเรามาช่วยกันขายตะโกนดังๆว่าเบดบับบูบูมพูดพร้อมกันว่าขนม 5 บาท 10 บาทมาแล้วจ้า
มาแล้วค่ะ
โอ้ย
เรียกปุ๊บมาปั๊บ
โอ้โหแล้วว่าอยากได้ขนมอะไรกันล่ะคะโปรโมชั่นเปิดร้านวันนี้นะคะซื้อขนมแถมเล่นสระว่ายน้ำ1 ชั่วโมง
ดีจังเลยค่ะ
ใช่ไหมล่ะเลิศมากเลยวันนี้วันเดียวนะคะอ่ะงั้นวันนี้
เลือกเลยนะคะ
อ่ะเลือกเลยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้เหรอ อันนี้ขนมมัชเมลโล่เยลลี่แท่ง5 บาทค่ะอันสีเขียวนี้จะเป็นรสเมลอนแตงโมอ่ะสีม่วงนี้จะเป็น รสองุ่นและสีแดงจะเป็นรสสตรอเบอร์แหร
สตรอเบอรี่แรงถ้ากินไปนี่สตรอเบอรี่แย่เลย
สตรอเบอรี่
สตออยู่แล้วค่ะ
อ่ะมาอันนี้เอาอะไรกันคะมา
และอันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ นี่ขนมมันฝรั่งจูจีดูดีอันละ10 บาทค่ะ
แล้วอันนี้กี่บาทเหรอคะ
อันนี้เหรอคะอันนี้ขนม
พื้นผิว
พื้นผิวมาม่าเผ็ดไก่โอ๊กโอ๊กจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนี่อันนี้10 บาทค่ะนี่
มีแต่งเติมเองทุกอันเลยเธอ
ชื่อยาวจังเลย อันนี้กี่บาทเหรอคะ
อันนี้
ลาเขียวเลี้ยวไปก็เลี้ยวมา5 บาทค่ะ อันนี้ ขนมปืนคาวบอยแจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมาฆ่าคนดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย พอละเลือกมาจะได้ขายไหมเนี่ยอันนี้5 บาทค่ะลาเขียวซองใหญ่ลาเขียวเลี้ยวไปเลี้ยวมาแบบแท่งแข็งๆ10 บาทค่ะเลือกขายได้ไหมคะ
A few moments later.
ลดหน่อยได้ไหมคะ หนูซื้อตั้งหลายอย่าง
ลดได้ไหมคะ
โอ้ยเฮ้ยถ้างั้นก็โปรโมชั่นเธอโปรโมชั่น
อ๋ อโปรโมชั่นโอเคงั้น3 อัน 20ค่ะ
อ๋อโอเ
โอเค
หนูซื้อครบ
ค
ค่ะ
3 อัน หนูขอแถม1 อันได้ไหมคะ
อุ้ยแถมหนึ่งอันด้วย อันเล็กๆไหมอันเล็ก
อันเล็กๆอันเล็กๆเยลลี่ไข่ดาวเลิกฮิตละโอ
ๆอ๋อ
หนูขอด้วยค่ะ
เคไอ ไม่ได้ค่ะ
น้องทำไมคนนี้ได้คนเดียวอะคะ
ของหนูของแพง คนนี้เขาเซ็กซี่
หนูจะเอาอันนี้ค่ะ
อ่ะอ๋ออุ้ยเลือกเยอะมากเลยไม่ได้เลือกไม่ได้ค่ะเอาอันนี้ไปพอเอาจ่ายเงินมาอย่าเลือกค่ะร้านเราโปรโมชั่นเด็ด
อ๋อใช่อย่าเลือกค่ะ
โอเคคนสุดท้าย
2 อย่าง 10 บาทค่ะวันเดี๋ยวก่อน
ประมาณ10 บาท
เธอซื้อแค่10 บาท เธอก็เอาเพิ่มอีก1 อันสิ
โอ้โห
อุ้ยไม่ได้ค่ะโปรโมชั่นแล้วอุ้ย
หวังเก็งกำไรซะด้วยหวังเก็งกำไร
แต่น้องวันเป็นเด็กดีอ่ะเรียบร้อยงั้นเอาไปขนมมันฝรั่งเอ้ยขนมยาสีฟัน
ยาสีฟัน
เฮ้ยกินแล้วปาก
10 บาท
เอ๊ะ อันนี้กินแล้วปากเหลืองใช่ไหมคะ
อ๋อไม่เหลืองค่ะอันนี้กินแล้วเขียวค่ะเนี่ยเห็นไหมสีเขียว
เดี๋ยว
จ่ายมาเลยค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ก็เชิญไปเล่นสระว่ายน้ำได้เลย
เย้
มาได้ราคาลูกค้ามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ลูกค้าใหม่มาเร็วมากเวอร์อ่ะมีเงินกันกี่บาทคะเดี๋ยวขอดูเงินก่อน
10 บาทค่ะ 5 บาทค่ะ
อุ้ย5 บาทเองอ่ะ
อุ้ย อุ้ย5 บาทจะซื้ออะไรได้เนี่ยกุ๊กกุ๊ก
มันต้องของที่ถูกที่สุดนะคะเงินแค่5 บาทอะค่ะทำไมเอามาแค่นี้ล่ะคะซื้อขนมร้านพี่กุ๊กกุ๊กเนี่ยอย่างน้อยต้องเอามาสัก20 10 บาทเลยนะ
5 บาทก็ได้ของแค่เล็กๆก็กินคำเดียวก็หมดแล้วอ่ะ
ถ้าแม่หนูมาให้แค่นี้หนูช่วยแม่ประหยัดค่ะ
อุ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ เนี่ยก็
ถ้าหนูเอามา100หนูเสียสิจ๊ะ ถ้าหนูเอามา100เสียตังค์ล่ะ
อ๋อ ถ้าเอามา100ก็เยอะเกินอ่ะไงก็ได้ค่ะงั้นก็5 บาทเอาชิ้นเล็กๆได้ค่ะ
อันละกี่บาทเหรอคะ
อันนี้10 บาทค่ะ
เอาอันนี้
เอาอันนี้โอเค10 บาทเลยค่ะอ่ะงั้นแถมให้แถมเป็ดกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว5 บาทลาเถียว ก็สงสารน้องเขาตัวเล็กอ่ะ
โอ้ยเอาลูกอมมาหน่อยของเธอ
เธอเอาลูกอมอะไรเธอดูฟันน้องก่อน เนี่ยเห็นไหมฟันผุหมดแล้วกินลูกอมไม่ได้
จะให้อะไรอีกอ่ะ นี่หรอ
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
นี่ ไม่เอาดีกว่า
อ่ะ
เอาเป็น นี่ก้อนหินไงขนมก้อนหิน
โอ้ยเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กฟันน้องเขาไม่มีเดี๋ยวมันก็หล่อนเข้าไปหรอก
เอาโอเคเอาแง่อะไรดีไอเอาล่าเถียวอีกอันนึงแล้วกันเนาะ
เอา โอ้ยมันจะเหนียวหรือเปล่า
มันจะเหนียวแล้วมันจะเผ็ดอ๋องั้นนะเอา5 บาทอ๋อนี่ นี่
อ๋อนี่
นี่คือบวยซากุระจากแดนไกลค่ะเอานี้ไปเลยของแถมนะ
อมอย่างเดียวเลย
และวันนี้อย่าเพิ่งมีโปรโมชั่นสระว่ายน้ำฟรี1 ชั่วโมง
อุ้ยน่าเล่นนะ
โอเคก็ไปเล่นได้เลย
เข้าไปเลยค่ะ
ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
มีใครมาอีกบ้าง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
หน้าใครอะแพทริก
นั่นดิ
เฮ้ย นั่นมัน คนขับรถใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็เด็กที่แต่งนุ่งสั้นเอวลอย นี่มันแว่นกับสกอยนี่
อีกี้หรือเปล่าเธอ
อิกกี้เหรออุ้ยเราแอบดูดีกว่าอ๋อแอบดู ฉันเอากล้องไปถ่ายด้วย นี่เฮ้ย เฮ้ยหลบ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 ตรงนี้ อุ้ย อุ้ยบิ๊กไบค์สีเขียว
อุ้ยกูแล้วดูผู้ชายที่ขับมาสิทั้งลำทั้งสูงโอ้ยแล้วขับรถแบบเนี้ยสเปคเลยอะเธอโอ้ยทำไมฉันไม่เจออย่างนี้บ้างสักคนน่ะ
เธอเดี๋ยวนะเธอเห็นแค่รูปร่างอะเขาอาจจะไม่หล่อก็ได้นะหันหน้ามาอาจจะแบบเนี้ยอย่างนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยเธอถ้ามีรถขนาดเนี้ยมันก็ต้องมี นิดนึงแล้วปะ
อ๋อเงินเธอนะหินนอก everything กันนะ
เข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
เฮ้ย เธอเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันน้องจีย่านี่
โอ้ใช่
ขอบคุณมากนะคะคุณพี่
หน้ากากผี เฮ้ยนั่นหน้ากากผีปีศาจขี่บิ๊กไบค์ อยู่ไม่ได้แล้วหนีแล้ว